วันนี้ก็มารีวิว X Series เข้าใหม่อีกหนึ่งตัวครับ คันนี้นะพี่ไปออกใหม่ป้ายแดงนี้มี เก้าแสน เกือบล้านกันเลยทีเดียว แต่วันนี้ครับเราจัดโปรรถให้เหลือแค่ แปดแสน กว่าบาทครับ และถ้ามีแบงค์สิบมามาเป็นส่วนลดได้อีก หนึ่งแสน คันนี้เหลือแค่ เจ็ดแสน กว่าบาทนะที่เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง มาพร้อมเลขไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง คันนี้ถ้าเป็นฟรีดาวน์ก็ผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับ และคันนี้เดี๋ยวพามาดูว่าสวยขนาดไหนให้อะไรกันมาบ้างครับอ่ะตรงกระจังหน้าเขานะครับก็เป็นสีดำตัดด้วยขอบสีแดงเลือดหมูแบบนี้นะ โลโก้ Isuzu สีแดงสดๆ ใหม่ๆ แบบนี้ครับ มาพร้อมสติกเกอร์คาดฝากระโปรงตรงกลางเขาก็เป็นตัว X ครับ เพิ่มความสวยงามดูดีสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ คันนี้ก็มาพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะ คันนี้มีไฟ Daytime Running Light เรียบร้อย ไฟตัดหมอกมีให้ สเกิร์ตหน้ามี และตัวนี้ก็ล้อแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานเป็นสีสีดำเงาสวยๆแบบนี้เลยนะ มาพร้อมยางใหม่ๆ คันนี้ก็มีตรงนี้ก็จะมีสติกเกอร์ตัว X สวยๆ แบบนี้ให้พี่ก็ทำให้บ่งบอกถึงตัวรุ่นของเขานะครับ ส่วนตัวกระจกนี่มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ให้ด้วย แต่ตัวนี้ยังไม่มีคิ้วกันสาดให้นะ ส่วนกุญแจก็เป็นแบบ smart keyless ปุ่มกดนะครับ คันนี้ก็สำหรับคนที่ขี้ลืมกุญแจนะพี่ก็สามารถพกกุญแจไว้ได้ตลอดเวลาเลยไม่ต้องเอาออกกระเป๋านะ คันนี้ก็ขอแค่กดปุ่ม ถ้ามีกุญแจอยู่ในรัศมีตัวรถก็ปลดล็อกรถได้เลย แล้วเปิดเข้าไปดูด้านในกันบ้างครับ คันนี้นะก็ตกแต่งด้วยหนังสีดำเดิมด้วยด้ายสีแดงครับพี่ ตรงกระจกนี่เป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ปรับกระจกไฟฟ้าหมุนแล้วก็โยกโยกบิดทิศทางได้นะครับ ตัวนี้ก็ไฟปรับระดับได้นะ ไฟหน้าปรับปรับระดับได้ ตรงพวงมาลัยนี้เป็นแบบ multifunction เรียบร้อยแล้ว ก็มี cruise control มีฟังก์ชันทั่วไปพื้นฐานให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงเนาะหรือจะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรเพลงถัดไป หรือจะเป็นรับสายวางสายครับ หน้าจอก็ touch screen ได้ด้วยนะ ส่วนแอร์ยังเป็นแบบปรับระดับอยู่นะ ยังไม่ใช่แบบออโต้ครับ ส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์ manual หก speed เจ็ดเกียร์ถอยนะ คันนี้ก็เบรกมือแบบ manual อยู่นะ ที่วางแก้วน้ำอีก สอง จุดอืมส่วนตัวนี้ก็มีกระจกให้นะตรงบังแดดที่ แต่ยังไม่ได้แกะแต่พลาสติกออกนั้นก็ขอไม่เปิดโชว์แล้วกันอ่ะแง้มให้ดูนิดนึงนี่นี่มีให้นะมีให้นะเจาะโอ้โหยังอยู่พี่ แต่อย่าไม่แต่ไม่อยากแกะพลาสติกออกครับ เดี๋ยวมันเก่า คันนี้ก็มาพร้อมเบาะหนังทั้งคัน ตรงนี้ก็มีโลโก้ตัว X สวยงามครับโอ้โหสภาพเบาะนี่กริบมากนะ แบบรอยย่นรอยยับนี่แทบไม่มีเลย ส่วนตัวเบาะยังเป็นแบบปรับ manual อยู่นะ ยังไม่ใช่แบบไฟฟ้าเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผม นี่ ตรงนี้ก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะ เอาไว้ชาร์จบุงชาร์จแบตครับ ช่องเสียบ U เอ ยู เอ็กซ์ ก็มีให้ แล้วก็ตรงนี้สามารถวางของได้ อาจจะเป็นวางโทรศัพท์อะไรเล็กน้อยๆเนาะอืมเก็บของตรงกลางจ้ะนี่ไม่ใหญ่มากนะ แต่ก็พอเก็บได้ แล้วเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังนะก็ดีไซน์ด้านหลังประตูก็ประมาณนี้ที่วางขวดน้ำวางได้ขวดใหญ่ๆอืม ตรงแอร์ก็มีให้สองช่องช่องเสียบ ยู เอส บี อีกหนึ่งจุดครับเอาไว้ชาร์จแบตคนหลังโอ้แต่เสียดายมีแค่หนึ่งจุดน่าจะมีสักสองเนาะบางอย่างน้อยว่าด้านหลังน่าจะนั่งสักสองคนมีให้สองช่องน่าจะดีตัวนี้ก็เป็นช่องเก็บของนะครับเล็กๆน้อยๆพี่ไม่รู้เอาไว้เก็บอะไรเล็กเหลือเกิน อืมแต่ก็ยังมีให้ก็ยังดี นี่ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่พักแขนล็อกทรงนะวางแก้วน้ำได้อีกสองใบอ่ะนั่งสบายครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไม่อึดอัดครับนั่งให้ดู สบายพื้นที่การ ก็เล็กรูเยอะ ไม่อึดอัดนะครับสำหรับตัวนี้ โอเคเลย มาดูด้านหลังบ้าง ตัวนี้ก็มี roll bar ให้นะ สวยมากสภาพแบบริ้วรอยไม่มี มาพร้อมไฟท้ายดีไซน์ประมาณนี้ สวยงามครับสติกเกอร์ X Series มีกล้องมองหลังให้ตรงนี้ก็มีสติกเกอร์ก็ฟู่ยาวมาถึงนี่เลยครับ feel รถแข่งครับพี่แต่นี่เป็นรถกระบะอืม เปิดกระบะ liner ให้ดู สภาพนี้แบบกริบมากนะคันนี้แทบไม่มีรอยเลยแหละโอ้โหเหมือนลูกค้าเก่าน่าจะเน้นขับครับไม่ได้ใช้ขนของพี่รอยน้อยมาก อืมแต่ว่ามีฝุ่นเดี๋ยวทำความสะอาดให้ใหม่ครับแล้วก็รถทุกคันนะรับประกันโครงสร้างเดิมนี่พวกหลังอะไรนี่ไม่เคยไม่ไม่เคยโดนชนหนักมาแน่นอนครับผมรับประกันให้เลย อืมตัวนี้ยังไม่มีเซ็นเซอร์หลังเนาะก็แต่มีกล้องมองหลังให้ก็โอเคได้แหละ นี่สวยมาก แล้วก็เดี๋ยวพามาดูที่ ตรงนี้บ้าง ก็เป็นฝั่งที่นั่งข้างคนขับนะครับช่องเก็บของนี่เขาแบบเฮ้ยแต่ตัวนี้ผมชอบมากนะ Isuzu พี่เป็นหลายตัวด้วยแหละดีไซน์มันก็คล้ายๆคลึงกันอยู่นะพวกคอนโซลชอบยังไงพี่ดูทุกอย่างทุกจุดนะเขาสามารถเปิดออกมาได้ใช้งานได้หมดนี่ตัวนี้ดึง ช่องวางแก้วน้ำนี้ดึงมันได้อีก หรือจะเป็นช่องเก็บเอกสารก็อันนี้น่าจะทุกรุ่นน่าจะทั่วไปอยู่แล้วก็ทำได้เหมือนกันหมดเปิดออกมาครับ อันนี้ทั่วไปทั่วไปมีช่องอันนี้ก็มีเล่มให้เดิมๆแต่อันนี้ที่ที่ไม่ค่อยทั่วไปบางคันไม่มีให้นะตรงนี้ยังกดได้อีกนะ เนี่ยเก็บของได้อีกนะเนี่ย แล้วนี่ยังไม่หมดพี่ ก็ยังกดตรงนี้ได้อีกโอ้โหกดได้แทบทุกจุดครับเปิดได้แทบทุกรุ่น เฮ้ย ก็เอาไว้ซ่อนเงินนะครับอืมสำหรับพ่อบ้านเจ๊ก็ ไปแล้วก็เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องปิดท้ายซะหน่อยครับ ห้องเครื่องนะพี่ Isuzu เขาก็จะเปิดเครื่องอยู่ตรงนี้เนาะสำหรับคนอาจจะไม่รู้นะพี่แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละอ่ะก็ดึงครับผม ไป และการเปิดฝากระโปรงนะพี่ไม่มีทางที่เราจะเปิดมือเดียวได้นะครับเพราะงั้นขอพักคลิปแป๊บหนึ่ง นะมาต่อที่ห้องเครื่องพี่ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับก็ขนาดเครื่องมาตรฐานนะครับไม่ได้แรงเท่าเครื่อง สามพัน แต่ก็ไม่อืดจนเกินไปนะแต่ก็ไม่กินน้ำมันมากเท่าไหร่ก็สำหรับใช้งานทั่วไปที่อาจจะไม่ได้ขนของหนักไม่ได้ลุยมากก็ตอบโจทย์นะครับสวยมากสภาพเครื่องนี่ แล้วให้ดูน็อตฝากระโปรงพี่เดิมๆนะไม่มีรอยขันเลยรับประกันโครงสร้างเดิมแน่นอนอยู่แล้วพี่ทุกคันนะครับมีรับประกันให้ นี่ แผงกันความร้อนนะครับใหม่ๆเลยยังไม่ปิยังไม่เปิดครับมีแต่คราบตามการใช้งานทั่วไปนะรอยขาดรอยยุ่นไม่มีอืม แล้วก็ถ้า mark ดง mark เดิมนะพี่มีให้ดูนะครับถ้าดูไม่ชัดมาดูที่ร้านได้ร้านอยู่ที่ขอนแก่นพี่ยินดีให้สตาร์ทยินดีให้ลองขับได้หมดอ่าแล้วก็พวกแบตเตอรี่อย่างนี้พี่ถ้าพี่ซื้อไปไม่ต้องกลัวได้แบตสภาพไม่พร้อมใช้งานเดี๋ยวเราเช็คให้ใหม่ ถ้ามันไม่พร้อมใช้งานเราก็เปลี่ยนให้พี่ยังไงสภาพแบตต้องร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วออกจากที่นี่ไปหรือจะเป็นพวกของเหลวนะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องหรือว่าพวกกรองอากาศนะครับแล้วก็เช็คเปลี่ยนให้ใหม่หมดเนาะขับออกไปนี่นับศูนย์นี่เอาง่ายๆก็ลูกค้านับศูนย์ได้เลยก็ถ้าถึงระยะก็สามารถไปเปลี่ยนด้านนอกต่อได้ครับ อ่าก็ประมาณนี้นะถ้าออกไปนี่อย่างที่บอกครับเดี๋ยวเราเอารถเช็คศูนย์ให้ก่อนส่งมอบแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้ใหม่กิ๊บๆครับไอ้พวกฝุ่นอะไรนี่เนี่ยไม่ต้องกลัวได้ออกไปพี่เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ใหม่อันนี้ผมจอดชัวร์มันต้องมีฝุ่นนิดนึง ถ้าจอดชัวร์แล้วไม่มีฝุ่นนี่ก็แปลกเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับก็สำหรับใครที่กำลังจะออกใหม่ในราคา เก้าแสนกว่าบาทพี่มาวันนี้เหลือแค่ เจ็ดแสนกว่าบาทพี่สวยๆเลยรวมส่วนลดและก็มีคันนี้สีขาวเป็นเกียร์แบบธรรมดานะพี่แต่ถ้าพี่อยากได้แบบนี้แต่เกียร์ออโต้ก็มีนะในราคาเดียวกันด้วย เจ็ดแสนกว่าบาทแต่ว่าเป็นเกียร์ออโต้สีเทาแลมโบอีกคันหนึ่งแต่ว่าไม่เยอะกว่านี้นะ ก็มีเหมือนกันอยากได้ออโต้อยากได้เกียร์ธรรมดาบอกได้หรือจะเป็นกระบะนะตอนนี้มีให้เลือกเยอะนะนี่ดีดูดู นี่นี่ให้ดูแวบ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 นี่ปุ๊บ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  แซด พี ก็มี แซด พี ก็มีพี่แต่รีวิวไปแล้วครับผมเครื่อง สามพันพี่ถ้าอยากใครได้ถ้าใครอยากได้เรื่องแรงก็ตัวนี้เครื่อง สามพัน สวยๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบเนาะอยากดูรถรุ่นไหนเพิ่มเติมถ้าไม่เจอหน้าร้านยังไม่ถูกใจ เรายังมีรถให้เลือกนะหลังร้านพี่หน้าร้านนี่ประมาณร้อยคันเนาะยังมีหลังร้านอีกประมาณสามร้อยคันรวมก็ประมาณสี่ร้อยคันพี่ถ้าไม่เจอคันหน้าร้านถูกใจสามารถทักมาได้เลยที่บ้านเขียว แอท หนึ่งสองสาม บี นะเดี๋ยวส่งคันอื่นเพิ่มเติมให้ดูอ่ะหรือใครต้องการสอบถามข้อมูลด้านไหนเพิ่มเติมพี่ก็ทักมาได้เหมือนกันหรืออยากมาดูรถที่ร้านร้านอยู่ขอนแก่นมาไม่ถูกเดี๋ยวส่งโลให้พี่อ่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับสวัสดีครับผม